สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender และในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละคร Secret ที่หาง่ายที่สุดแล้วที่ได้จากการสุ่มตู้นะ นั่นก็คือยูโน่นั่นเองนะครับ จาก Black Clover Grand Aether Knight นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครในระดับ Secret นะครับ ซึ่งตัวของผมเนี่ยก็เลเวล หกสิบเก้า อีกนิดนึงก็จะเลเวล เจ็ดสิบ แล้ว ซึ่งเป็นเลเวล max นั่นเองนะครับ ก็มันยังไม่ตันนะนะขาดอีกเวลเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีไฮบริดนะครับ ฉะนั้นเจอมอนที่บินก็ไม่หวั่น เจอมอนที่เดินดินก็สบายนะครับ เอ่อสปิริตที่ใช้เนี่ยก็จะใช้เป็น Divine Spirit นั่นเอง ก็คือมันจะตีแล้วมอนถอยหลังนั่นเองนะคุณผู้ชม มี cooldown สิบห้า วิ เป็นสปิริตที่ผมคิดว่า top tier ดีสุดๆ มากๆสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่ายูโน่เนี่ยมันสามารถวางได้สูงสุด ห้า ตัวละครเลย และค่าวางโคตรถูก สมมุติว่าคุณผู้ชมเล่น Portal แล้วเนี่ยเจอ speed คูณสองวางยูโน่นะฮะแบบฟูฟูบอกเลยว่า speed คูณสองก็ easy นะครับ หรือว่ามีสปิริตอื่นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะฮะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ Spirit Divine ที่สุดแล้วสำหรับยูโน่นะครับ ส่วน buff เนี่ยผมจะใช้เป็น buff Sonic หนึ่งนั่นเอง ไม่รู้ว่าทำไมถึงใช้ buff นี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าผมเกลือ เออแล้วก็เรื่อง stat นะครับ Damage S cooldown S ระยะ S นั่นเองนะครับ อันนี้ก็น่าจะ bug นะครับคุณผู้ชม โอเค ตัวนี้เนี่ย Evo แล้ว ฉะนั้นผมจะพามาดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันใช้อะไรในการ Evo บ้าง เผื่อใครไปซื้อใน trading มา เพราะตอนนี้เนี่ยยูโน่มัน trade ได้แล้ว ตู้มันโดนเอาออกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถสุ่มหาได้แล้ว และยูโน่เนี่ยเป็นตัวที่หาด้วยวิธีพิเศษนะ ก็คือมันใช้ตั๋วในการสุ่ม ตั๋วอันนี้ผมมีปะเนี่ยครับ Lucky Ticket นั่นเองนะ ตอนนี้มันก็ยังหาตั๋วได้อยู่ แต่ตู้มันไม่อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค มาดูของ Evo ดีกว่าครับ ของ Evo ยูโน่เนี่ยมันใช้เป็นเอ่อผีเสื้อนะครับ อ่า อันนี้เลยนะฮะ Spiritual นะครับ Butterfly นั่นเองนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ก็เป็นอันนี้นะครับ ใช้อันเดียว ใช้ดาวสีฟ้า เก้า ดวง ดาวแดง แปด ดวง ดาวเหลือง สามสิบห้า ดวง ดาวรุ้ง สอง ดวง ดาวมืด สอง ดวง ดาวม่วงนะครับ เจ็ด ดวงนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้เงินอีก สี่หมื่น เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน อี ซี Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับยูโน่นะฮะค่าวางแม่งโคตรจะถูก ห้าร้อย เท่านั้นเองนะฮะเมื่อเราวางนะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่อ่าคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าครับว่ายูโน่เนี่ยมันจะมี passive ด้วยนะครับรอบๆตัวเห็นไหมเป็นรูปผีเสื้อประมาณนี้นะครับ passive ยูโน่เนี่ยก็คือว่ามีเอ่อ unit ของเราหรือว่าของเพื่อนเนี่ยอยู่ในวงการโจมตียูโน่เยอะเท่าไหร่นะครับหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเพิ่ม damage นะครับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเพิ่มยูโน่อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเห็นไหมเพิ่มอีกตัวเนี่ยก็จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่ามันสามารถ buff damage ตัวเองได้นั่นเองนะครับสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสำหรับยูโน่นะก็เป็นตัวที่โอ้โหแบบ buff ตัวเองได้ด้วยอ่ะคุณผู้ชมคิดดูดิถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะโอเคเรามาดูในเรื่องโมเดลกันดีกว่านะครับว่ามันเหมือนยูโน่ใน Black Clover หรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่ามีความคล้ายสูงนะแต่ไม่เหมือนนะครับ อย่างว่าครับ map นี้เนี่ยค่อนข้างเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับโอเคครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นอัปเกรดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม skill ที่ยูโน่ใช้จะชื่อว่า Bird Curve หรออันนี้ผมไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมอาจจะอ่านว่า Bird Chirp ก็ได้นะเอออาจจะใช่นะฮะนี่ damage ที่มันเพิ่มมานะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage มันเพิ่มมา สี่สิบเจ็ด นะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะ cooldown สองจุดเก้า วิคือแบบตีเร็วจัดๆนะครับแล้วก็ระยะ สิบเก้าจุดแปด นั่นเองนะครับอัปเกรดสองนะครับ damage จะเด้งมาเป็น สามพันเจ็ดร้อยแปด นะครับ เอส พี เอ สองจุดเก้า วิและระยะ ยี่สิบจุดเก้า นั่นเองนะครับระยะยังเพิ่มได้เรื่อยๆนะฉะนั้นเนี่ยยูโน่ก็น่าจะ buff damage ตัวเองนะครับจนสุดได้แน่นอนครับนี่อัพขั้นนี้ก็น่าจะ buff damage ได้สุดๆแล้วถ้าวางตัวเยอะๆนะฮะเป็นตัวที่แบบต้องเรียกพวกครับผู้ชมพวกพ้องนะฮะ โอเคแล้วก็ในอัปเกรดสามนะครับจะมี skill ที่ชื่อว่า Wind Attack นะครับก็เป็นการใช้ลมโจมตีนั่นเองนะอันนี้คือรูปแบบโจมตีแบบแรกนะก็เป็นตีแบบเอฟเฟกต์แบบเท่ๆนั่นแหละนะครับเหมือนบีบอัดแรงลมเข้าไปสู่มอนนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะตีค่อนข้างแรงแหละนะครับอ่าสำหรับขั้นต่อไปนะครับ Wind Attack เนี่ยอัปเกรดให้ดูเลยแล้วกันนะฮะนี่เลย อ่าประมาณนี้นะครับลืมบอกครับว่ายูโน่เนี่ยจะโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นั่นเองนะครับวงก็ถือว่าปานกลางนะฮะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับประมาณนี้เท่อยู่นะคุณผู้ชมดูดิ เอฟเฟกต์โจมตี เท่มากเลยนะเป็นเล่นนะครับแต่ว่ามันโจมตีฮิตเดียวนะเห็นไหมมันออกมาฮิตเดียวเลยนะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่นะถ้าโจมตีหลายฮิตแล้วก็พี่แกจะเกรียนมากแต่ก็เดี๋ยวต้องลองอัปเกรดจนสุดก่อนนะครับว่ามันจะตีกี่ฮิตนะครับสำหรับอัปเกรดสามนะครับ damage หกพันเจ็ดสิบหกนะครับเอ่อแล้วก็ เอส พี เอ นะครับ สามจุดหก ระยะ ยี่สิบสอง นะครับ อัปเกรดสี่นะครับ damage หกพันเจ็ดร้อยเจ็ด เอส พี เอ สามจุดสอง และระยะ ยี่สิบสองจุดหก นะครับ อัปเกรดห้านะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Wind Cutter Bomb นั่นเองนะครับ ดูสิโจมตีแบบเดิมครับ โอ้ skill เอฟเฟกต์โคตรอลังครับ นี่ เอฟเฟกต์อลังจัด <laughs> โอ้ my god ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับคุณผู้ชม เอ่อ damage นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ เอส พี เอ ห้า วิ และระยะ ยี่สิบห้าจุดสาม นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะว่าอันนี้เนี่ยเป็น buff Sonic นะคุณผู้ชม มันมันตีเร็วกว่าปกตินะ อัปเกรดหกนะครับคุณผู้ชม damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เอส พี เอ ห้า วิเท่าเดิม ระยะ ยี่สิบหกจุดสี่ นั่นเองนะครับ อัปเกรดขั้นเจ็ดนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Wind Gust Release นั่นเองนะครับ ดูสิ นี่เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้ว เป็นลายไฮบริดแบบนี้นะฮะ นี่เลย ซึมโอ้โหเอฟเฟกต์สวยจริงแต่ว่าเสียดายเนาะมันตีฮิตเดียวเองนะฮะ <laughs> มันตีแค่ฮิตเดียวเท่านั้นนะครับแต่ไม่มีปัญหาหรอกเนาะเพราะว่าเรามาใช้ประโยชน์ในด้านการเล่นต้นเกมนะครับ damage ตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบหก นะครับ เอส พี เอ ห้าจุดแปด และระยะ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ อัปเกรดแปดนะครับ damage หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับ เอส พี เอ ห้าจุดแปด ระยะ สามสิบจุดแปด ระยะค่อนข้างกว้างนะ อัปเกรดขั้นเก้านะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Y Win Explosion นะครับ อัพเลย นี่คือขั้นเก้านะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบแปด เอส พี เอ หกจุดห้า และระยะ สามสิบสี่จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ เป็น ตี เอ โอ อี Circle แบบนี้นะครับ นี่เลย ค่อนข้างสวย แต่ก็ยังว่าครับ ยังตีฮิตเดียวอยู่เลยนะครับ ยังไม่ตีหลายฮิตเนาะ อัปเกรดขั้น สิบ นะครับ damage หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต้นๆนะครับ เอส พี เอ หกจุดหนึ่ง วิ ระยะ สามสิบห้าจุดสอง อัปเกรด สิบเอ็ด นะครับ มี skill ใหม่ชื่อว่า Triple Tornado Combo นะครับ ในขั้นนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าตีกี่ฮิตนะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต้นๆเหมือนเดิมนะ เอส พี เอ เจ็ดจุดเก้า และระยะ สามสิบห้าจุดแปด นั่นเองนะครับ เหมือนว่าจะไม่ได้ตีฮิตเดียวแล้วนะคุณผู้ชม เหมือนจะตีหลายฮิตอยู่นะครับ ก็ดูจากเกราะแล้วกันว่าเกราะมันจะหายหรือเปล่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตีฮิตเดียวเหมือนเดิม What the heck bro มันตีฮิตเดียวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนว่าพายุมันหมุนเสร็จใช่ไหม มันค่อยทำ damage อะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม เข้าใจไหมเออ แล้วก็รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะโจมตีประมาณนี้ เป็น Circle เอ โอ อี ที่ผมเรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างเลย แต่น่าเสียดายนะ ตีฮิตเดียวเท่านั้นเองนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้น สิบสอง แล้วนะครับ น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว นี่เลยครับ damage ตันอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ บวกอีก สี่ร้อยสิบ นั่นเองนะ แล้วก็ เอส พี เอ นะครับ cooldown ในการตี เจ็ดจุดหก ระยะ สามสิบหกจุดสาม นั่นเองนะครับ ยูโน่นะครับ วางได้สูงสุดถึงห้าตัวละครด้วยกัน ฉะนั้น buff ที่เหมาะที่สุดนั่นก็คือ buff Requiem นะครับ และ buff อื่นๆ ที่ไม่ใช่ buff ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มาเนี่ยก็คงไม่ต้องรีทิ้งนะครับ เพราะว่ามันก็คงใช้งานได้แหละ เอาจริง แต่ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ใช่ buff ที่ดีสุดของยูโน่นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละครยูโน่นะครับ ถ้าใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะ คลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ